สวัสดีพี่น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOJIKING วันนี้เราจะมารีวิว Godzilla ในปีหนึ่ง เก้าห้าหกกันนะครับ เมื่อกี้หายใจไม่ทัน ขอโทษที โอเค เราจะมาดูกันเลย ตัวนี้ผมซื้อมามือสองนะครับ จาก จากในกลุ่ม Facebook Godzilla Godzilla แลกเปลี่ยนซื้อขาย นี่ อยู่ด้านใน ทาดา ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าปกของมันเลย ตรงนี้ก็เป็น Godzilla แล้วนี้ก็เป็น Godzilla แล้วก็ Godzilla แล้วก็เป็นหน้าปกของหนังเรื่องนี้เลย โอเค เราจะมาดู ลอกกล่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปกของหนังจริงๆเลยแบบ Godzilla สีเขียว ผมไม่เคยเห็นมาแล้วมาก่อนนอกจากยุคมิเลเนียม ตรงนี้ก็คือจะเขียนว่า Godzilla King of Monster นะครับ นี่ และตรงนี้ก็คือเป็นตัวมันแล้วก็บอก แล้วก็บอกว่า สีเหมือนปีห้า หนึ่งเก้าห้าหกเลย ที่มันเป็นโปสเตอร์ แล้วก็มีไฟแถม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น King of Monster เหมือนเดิม ตรงนี้ก็มี หกสิบห้าปี Godzilla โอเค แล้วก็ด้านบนก็เป็น Godzilla อีกแล้ว แล้วก็ NECA โอเค แล้วคราวนี้เราจะมาดูด้านในกัน โอ้ ตึกหล่น โอเค ด้านในก็เป็น Godzilla โอเค แล้วเราจะเอาออกมาเลย โอเค พอเราเอาออกมาแล้ว เราก็จะเจอกับ Godzilla พร้อมกับ โอ้ มันติดอยู่ข้างใน พร้อมกับไฟของมัน Godzilla ตัวนี้มีไฟแถมนะครับ โอ้ นั่นผมเอาหางออกมาก่อนดีไหมเนี่ย โอเค อันนี้ครับหาง ก็บิดได้นะครับ แต่ต้องใช้แรงนิดนึง แต่แนะนำอย่าไปบิดเยอะ เพราะว่ามันอาจ เพราะว่า มันอาจจะเจ็บได้ โอ้ มันยากจังเลย มันยากแค่นี้ โอเค เราก็จะได้ตัว Godzilla ที่ โอ้ ไฟตก ไฟตก นี่ แล้วก็คือไฟของมัน ซึ่งในปากมันก็จะมีรูให้เสียบไฟโดยเฉพาะนะครับ โอเค เรามาใส่หางกันเลย โอเค บอกว่าคงไม่เหมือน NECA ตัวที่ผ่านๆมาอันนะ อ่า อ่ะ ปุ๊บปุ๊บอ่ะนั้นเรารีวิวโดยที่ไม่ใส่หางได้ไหมครับ นั่นผมจะรีวิวไม่ให้ไปด้วยกันแล้วกัน อ่ะแม่ โอเค แล้วเราตอนนี้เราก็มาดูรายละเอียดตรงที่ผม ไม่ได้พูดถึงก็แล้วกัน นี่ ตรงนี้มี สิ่งที่มันเอาไว้วางก็อดซิลล่า ซึ่งเป็นหน้าปกของมันเลย แล้วอันนี้ก็เป็น ที่วาง แล้วเจ้าแล้วไอ้ตึกพวกนี้ก็มันเป็น prop ที่ผมเอามาวางเฉยๆ ไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวผมใส่กลับเข้าไปก่อน ไปนู่นเลยไป โอเค ไม่ต้องห่วงหรอก มันไม่พังหรอก โอเค ตอนนี้ใส่หางเสร็จแล้ว ก็อดซิลล่าตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะดูเทพประควรมาจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ เป็นโปสเตอร์ของประเทศอเมริกา ช่วงปี หนึ่งเก้าห้าหก ตัวนี้สูง เจ็ดเซนนะครับ เจ็ดนิ้ว เออ พูดผิด แล้วอัน แล้วเจ้าตัวนี้ก็คือ prop ที่มันไม่เกี่ยวอะไรกับ NECA หรอก แต่ผมเอามาเฉยๆ มันน่ารักดี แล้วเจ้าตึกนี่ก็ผมซื้อมาจาก Shopee นะ แล้ว แล้วมันก็หก มันหกนิ้ว แล้วก็ตึกนี้ก็จะสูงกว่านิดหน่อย ก็จะประมาณ ก็จะประมาณหกนิ้ว แต่มันเกินมันนิดหน่อย โอเค แล้วก็จะต้องต่อเอง มันจะมาแบบเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ โอเค เราจะมาดูจุดขยับกันเลย ตัวนี้จุดขยับค่อนข้างเยอะนะครับ ดูที่หัว โอ้โอ้ แล้วก็มันขยับค่อนข้างที่จะแบบดูรวดเร็วดี แล้วก็อ้าปากได้ซึ่งเป็นปกติของ NECA แล้วก็แขน ที่นิ้วมันจะมีแบบรอยเชื่อมอยู่ ทำให้เรารู้ว่ามันขยับได้ แล้วก็ แขนก็ขยับได้หมุนหมุนหมุนเลย แล้วก็ขาก็ขยับได้นะครับ แล้วก็ถ้าในหนังขยับก็ขยับเยอะอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้มากอะไรมาก แล้วก็หางค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ นี่ แล้วก็ก้ม ก้มได้มากสุดเท่านี้นะครับ ถ้าก้มมากกว่านี้หลังหัก แล้วก็ตัวนี้ก็สีค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงเท้ามันปั๊มว่าเออ NECA สองพันสิบสี่ Made in China มันไม่เห็นเพราะว่ามันเล็กมากๆเลย โอเค คลิปหลังก็เป็นสีแบบชมพูชมพูม่วงๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้โหชัดเจนมากแบบชัดเจนสุดๆ แล้วตรงนี้ก็มีรอยเหี่ยวย่นเยอะมากๆ แก่แล้วไง แก่แล้ว แล้วก็เซราตรงนี้ก็มีความผิดพลาดนิดหน่อยก็คือ ตามันไม่มองลงไปด้านล่างเหมือนเหมือนก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าในหนึ่งเก้าห้าสี่จริงๆมันตามันไม่โรคจิต อันนี้ตามัน อันนี้ตามันไม่โรคจิตเลย แต่ในตาของหนึ่งเก้าห้าสี่มันโรคจิตหมกมวก โอเค ก็วันนี้ก็มีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ